ระบำหน้ากากชานางาซัมโดยบรรพชิตฝ่ายภูฏาน เป็นการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของความดีเหนือความชั่ว พิธีกรรมนี้เชื่อมโยงกับความสำคัญทางจิตวิญญาณของชาวภูฏาน จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าผู้คุ้มครอง และทำให้การชุมนุมครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์ เสียงกลองที่ดังกังวานสะท้อนถึงแก่นแท้ของคำสอนในดินแดนพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ได้แก่ปัญญา ความเมตตา และหนทางแห่งความมีธรรมะอันมั่นคง การแสดงชุดจับมือกันไว้ โดยจิตอาสาเดซุก สื่อถึงมิตรภาพและความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างชาวไทยและชาวภูฏาน ดังข้อความภาษาไทยที่ปรากฏในจอภาพด้านหลังการแสดง ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสี่พระองค์ ข้อความว่า ขอให้ความสัมพันธ์ภูฏานไทยยั่งยืนยาวนาน การแสดงชุดมิตรภาพระหว่างภูฏานและไทย เป็นการแสดงพื้นบ้านของสองประเทศ โดยจิตอาสาเดซุก เช่น ฟ้อนขันดอก และรำกินรีประยุกต์ ฝึกสอนโดยครูจิตอาสาชาวไทย ซึ่งร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย เป็นการผสมผสานความสวยงามของการเต้นรำอันอ่อนช้อยและสวยงาม แฝงไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทยและภูฏาน สะท้อนถึงมิตรภาพอันงดงามระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน และการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลชับเพนโดยคณะบรรพชิตฝ่ายภูฏาน ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ในการนี้เสด็จลงจากพระพลาที่ประทับ โดยรองประธานบรรพชิตภูฏาน ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบทเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนหนึ่งแผ่น จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ทรงพระดำเนินเยี่ยมประชาชนชาวภูฏานทุกเพศทุกวัย ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น ในบริเวณลานเทรนเดียวทัง เพื่อชื่นชมพระบารมี โดยต่างรู้สึกปลื้มปิติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานในครั้งนี้ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปฏิสันถาน และทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมกับสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ สมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน สมเด็จพระราชชนนีสี่พระองค์ และพระราชวงศ์ภูฏาน ก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินออกจากลานเทรนเดลทัง กลับโรงแรมที่ประทับ โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดี และสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสด็จ ช่วงค่ำวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปยังแบงเควตฮอลล์พระราชวังเดเชนโชลิงกรุงทิมพูซึ่งเป็นสถานที่จัดงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการโดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานพระราชวงศ์ภูฏานเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายไทยและฝ่ายภูฏานส่งร่วมและร่วมในงาน ในการนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน โดยงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการนับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการหรือ State Visit เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน